นายกคนที่ 30 อาจเป็นคนนี้ เผยดวงม้ามืดได้ไพ่รุนแรงคล้ายลุงตู่
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
หลังพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชวดตำแหน่งนายกคนที่ 30 จากการโหวตในสภาครั้งที่ 1 ได้เสียงเห็นชอบไม่ถึง 375 เสียง และจะมีการเสนอชื่อพิธาอีกครั้งในวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ล่าสุดอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเผยข้อมูลไพ่ยิปซีลับอีกครั้ง หลังเคยให้เสียงไพ่ยิปซีทำนายดวงนายกคนใหม่ไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ภายหลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้ง ถามว่าไพ่ของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรคืออะไรในวันนั้น อาจารย์เล่าทันทีว่าจะเสี่ยงทายไพ่คนที่เป็นนายกคนที่ 30 เป็นคนที่ส้มหล่น แต่จริงๆผู้ใหญ่วางตัวเอาไว้แล้ว แต่จงใจให้เป็นแบบบังเอิญมากกว่า จะบอกว่าวาสนาของคนเราแข่งอะไรแข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ คำใบ้คือคนที่ไปประเทศอังกฤษมาล่าสุด จริงๆแล้วอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเผยตบท้ายด้วยว่าไพ่ยิปซีของบิ๊กป้อมที่เปิดได้คล้ายกับไพ่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคยทำนายไปก่อนหน้านี้เอง โดยใจความตอนหนึ่งตามไพ่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมทำนายผ่านไทยรัฐออนไลน์ไว้เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 มีใจความว่าเรียกว่าไพ่รุนแรงมาก เห็นทีการเลือกตั้งครั้งนี้มีไพ่รุนแรงมาก คะแนนเสียงคงอาจจะไม่ได้ดั่งใจ คะแนนเสียงคงอาจไม่ได้ดั่งใจคาดหวังในเรื่องของคะแนน หรือฐานเสียง แต่มีไพ่7ดาบเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือ นี่แหละคือไพ่สำคัญสุด หากได้ไพ่ใบนี้มักจะมีพรรคพวก หรือการได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งต่างๆที่เป็นการคิด หรือการรวมกลุ่มเอาไว้แล้ว พลังแห่งสวที่ใครๆหลายฝ่ายมองเอาไว้ หรือคิดกันเอาไว้จะเป็นจริงๆ หรือที่การเลือกตั้งนับคะแนนแต่จะมีโอกาสที่คิด หรือวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเรียกเป็นสติปัญญาของผู้มีอำนาจเหนือกว่า เพราะไพ่ใบนี้มักจะมีพรรคพวก หรือกลุ่มคนที่หลายๆครั้งหลายๆคราวเรียกว่าพลังเงียบ จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ชะตาชีวิตของคนเราช่างเหลือเชื่อจริงๆ แข่งดวงแข่งวาสนากันไม่ได้จริงๆ หรือฟ้าลิขิตมาว่าต้องเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่ดวงชะตาคนเราล้วนแล้วกำหนดมาไม่เหมือนกัน จริงๆ ทั้งๆที่คะแนนอาจสู้พรรคที่นำไม่ได้ แต่พอมารวมๆกันในกลุ่มคน หรือสวที่วางเอาไว้ตั้งแต่แรกๆ ทำให้ทุกๆอย่างถึงกลับเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ อย่างไรก็ตามที่มีกระแสข่าวลือว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไปอังกฤษถึงการพบกับทักษิณชินวัตรเพื่อหารือเกี่ยวพันกับการเลือกประธานสภาและนายกรัฐมนตรีล่าสุดบิ๊กป้อมได้ปฏิเสธดีลลับเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว เตือนสยองครึ่งปีหลัง 2566 ตามดวงเมืองมีการปฏิวัติอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติดูดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ตามหลักโหรกล่าวไว้ว่ามฤตยูมีการถอยหลังทับดวงเมืองนั่นหมายความว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ซ้ำรอยเดิมยิ่งในเรื่องของความเจ็บป่วยความรุนแรงในเรื่องของระบบการเงินหรือแม้กระทั่งการเมืองมีการปรับเปลี่ยนได้ทุกเมื่อมฤตยูในโหราศาสตร์ของไทยถือเป็นดาวอาเพศคือไม่รู้สาเหตุอยู่ๆมันก็เกิดแล้วการโคจรของมฤตยูในครั้งนี้เป็นการโคจรในลีลาถอยหลังเพราะมฤตยูจะอยู่ราศีเมษถึงวันที่ 8 มีนาคม 2566 แล้วจะเข้าสู่ราศีพฤษภคือเรือนการเงินการคลังแล้วอยู่ยาวและย้ายออกในวันที่ 18 กรกฎาคม 2572 อยู่ยาว 7 ปีดังนั้นก็คงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินการคลังการค้าจะบอกว่าดีก็ดีเพราะมีของใหม่มีระบบใหม่เกิดขึ้นเกิดนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแต่ที่เราสนใจคือมฤตยูถอยหลังมาทับดวงเมืองการถอยหลังมาแบบนี้ปกติจะมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นการถอยหลังคือการซ้ำแบบเดิมเราจึงจะเห็นว่าช่วงมฤตยูอยู่ราศีเมษมีโรคภัยไข้เจ็บคนตายเยอะจนกระทั่งมฤตยูย้ายราศีจากราศีเมษทับลัคนาเมืองไปสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนการเงินการคลังแต่ตอนนี้มฤตยูจะถอยหลังเข้ามาตรงราศีเมษอีกครั้ง เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องโรคภัยสุขภาพอนามัยการถอยหลังคือการซ้ำรอยเดิมเหมือนรอยไถนาไถไปแล้วครั้งหนึ่งมาถอยซ้ำอีกครั้งเพราะฉะนั้นเรื่องเก่าจะปรากฏเรามีหน้าที่ศึกษาทบทวนตรวจสอบเพื่อแก้ไขเท่านั้นเองการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันมีสิ่งที่เลวร้ายก็มีและสิ่งที่ดีกว่าก็มีเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคตมฤตยูมักจะทำลายของเก่าเพื่อสร้างของใหม่ระเบียบกฎเกณฑ์เก่าๆต้องได้รับการปรับปรุงมีปฏิรูปหรือมีการปฏิวัติหรือจะฉีกรัฐธรรมนูญก็เป็นไปได้ หมอปลายพรายกระซิบเตือนสิงหาคมชี้ชะตาสยอง ถามว่ากลางเดือนนี้ค่อนข้างไปถึงปลายเดือน ถ้าเป็นไปตามรถแมพจะมีการเลือกนายก เราจะมีนายกรัฐมนตรีภายในเดือนนี้ไหม หรือจะทอดระยะเวลาไปอีก หมอปลายกล่าวว่าเอาตรงๆว่าเดือนนี้กรกฎาคมหนูยังไม่เห็นอะไรที่ขึ้นมาชัดเจน มีคนเฮ หรือเราจะยินดีกันยังไม่เห็น และก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงหนักๆ คือสิงหาคมมากกว่าในเดือนกรกฎาคม คิดว่าแบบนั้นมันถึงเลื่อนออกไป แต่คือจากสิ่งที่ท่านยมพูดคือบอกว่าเราชัดเจนที่ช่วงสิงหาคมไม่ใช่กรกฎาคม ถามต่อว่าเราจะมีนายกรัฐมนตรีเป็นคนนอก อายุ 60 กว่าปี ทำธุรกิจอะไร หมอปลายกล่าวว่าเป็นคนในเครื่องแบบ อยู่หลายปีเลย ถ้าดูณตอนนี้จะอยู่ค่อนข้างครบเทอม และยังมองไม่เห็นว่าหลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งใหม่ แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้ว หลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น มันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลง อยากให้ทุกคนใจเย็นมากๆ ทำทุกอย่างไปตามกฎหมาย และใช้สติปัญญาในการสู้ดีกว่าใช้อาวุธ มันคือคำเตือนแม้มันจะอาจไม่ได้เกิดขึ้น ถามต่อว่าจะมีรถถังออกมายึดสื่อปิดสี่แยกจะเป็นวิธีนี้ไหม หมอปลายกล่าวว่าถ้าถามเพื่อป้องกันชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่น ผมยาวประมาณหน้าอกกลุ่มคนลักษณะแบบนี้อารมณ์รุนแรงสู้จริง หลังจากนั้นจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์เมื่อไหร่ที่มีอุปกรณ์ เมื่อนั้นจะเกิดวันที่พี่เรบอก แต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทย มันดันมีต่างชาติเข้ามาปนด้วย แต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุน หรือนายทุน หนูมองว่าเขามาเพราะเป็นสื่อและเขาเห็นกระจายข่าวออกไป มองเลยว่ามวลรวมยังไงก็ไม่คุ้ม ฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นก็ไม่คุ้ม ถามต่อว่าม็อบบนถนนจะเกิดเลือดจะเต็มท้องช้างอีกครั้ง หมอปลายกล่าวว่าก็กลัว เพราะว่าเวลาท่านยมพูดคำว่าน้ำเยอะ ช่วงนั้นก็มีประกาศให้ระวังเรื่องน้ำ แต่ว่ามันมีทั้งน้ำและในกรุงมันมีน้ำตา ถามอีกว่าเห็นไฟไหม หมอปลายกล่าวว่าหนูพูดมาตลอดทั้งปี ปีนี้คือกระต่ายไฟ กระต่ายทอด ไม่ใช่กระต่ายทอง จะมีไฟในกรุงเทพมหานคร ใจกลางที่เดิม ประวัติศาสตร์เดิมๆ ขอร้องว่าไม่ให้เกิดที่เราพูดกัน ขอให้ทุกคนเก็บไว้ในใจ ใครอยากด่าก็ด่า แต่อยากให้จำคำพูดเอาไว้ แล้วเตือนสติว่า โมโหขึ้นเมื่อไหร่เก็บไว้ในใจ หรือใช้วิธีประนีประนอมที่สุดเท่านั้นพอ ย้อนคำทำนายเหตุการณ์นอสตราดามุสเมืองไทย ภัยพิบัติรุนแรง ทุกครั้งที่รายการไทยรัฐทอล์กได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์โสรจะนวลยู โหรดังหรือเจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ที่ทำนายเหมือนอย่างกับตาเห็น โดยเฉพาะเรื่องดวงเมือง 2566 ในเรื่องของภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว น้ำท่วมต่างๆ มักจะเกิดขึ้นจริงๆ ถ้ามีถูกต้องในเดือนนั้นๆ ก็จะเกิดก่อนล่วงหน้าหรือหลังไม่เกิน 3 เดือน ล่าสุดย้อนการทำนายของนอสตราดามุสเมืองไทยอีกครั้ง หลังมีเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังถล่ม โดยบางช่วงบางตอนที่ยกมาเป็นการเตือนเรื่องที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 นี้ เพื่อเตือนสติให้ระวังและมีวิจารณญาณในการฟัง ซึ่งนอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวว่าเหตุการณ์ใหญ่ต้องระวังภัยธรรมชาติน่าจะรุนแรงกว่าปีก่อนๆ อันนี้กล่าวรวมทั่วโลกและประเทศไทยนะ แผ่นดินไหวสึนามิ แต่ไม่ใช่ว่าเกิดในช่วงเดียวกัน จะมีสึนามิเกิดในอ่าวไทย ในปีหน้าก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่เกิดก็ไม่ใช่ขนาดใหญ่ แต่ทำให้เราตกใจ เพราะไม่เกิดขึ้นที่นั่น ปี 2566 จะเกิดหลายเหตุการณ์ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา ถ้าแผ่นดินไหวทางภาคเหนือก็ควรระวังกรุงเทพมหานคร ก็ควรระวังบางส่วน ผมเคยทำนายไว้ว่าจะมีตึกรามบ้านช่องล้มทลายลงมาในช่วงก่อน 7 ตุลาคม 2566 น้ำท่วมปีหน้า 2566 ก็เกิดขึ้น เกิดจากภัยพิบัติเป็นพายุที่พัดมาจากต่างประเทศเยอะ เป็นเพราะโลกมันเริ่มเปลี่ยนไป กรุงเทพมหานครจะมีน้ำท่วมด้วย มันน่าจะเกิดอีกครั้งแบบในปี 2554 เป็นน้ำท่วมที่มาจากภัยพิบัติ ไม่ใช่น้ำการเมือง ไฟไหม้ก็น่าจะมี ไฟป่าก็มากในช่วงภาคเหนือมาตั้งแต่ต้นปีเลย และฝุ่น PM 2.5 ก็จะกลับมา และเป็นต้นกำเนิดของโรคภัย เช่นโรคปอด มันจะหนักมากตามดวงที่เห็น อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่จบบทสัมภาษณ์ โหรดังจะกล่าวกับเราตบท้ายเสมอว่า ไม่อยากให้สิ่งที่กล่าวมาเป็นจริง แต่อย่างว่าแหละ เรื่องของดวงอะไรเกิดเราก็ห้ามไม่ได้